อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะ เดินระบบไฟในบ้านเรียบร้อยแล้ว จริงๆ ระบบ โซลาร์เซลล์มันเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ก็เหลือแค่เดินสายไฟอะไรข้างในให้ลูกค้านะครับ ก็ตอนนี้แผงมันผลิตอยู่ 4 กิโลวัตต์นะนี่ครับ มาจากแผงนะ 4 กิโลวัตต์ แล้วก็เข้าแบตนะมันต้องมีไฟเลี้ยงตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็เข้าแบตอยู่ที่ 3.69 นะครับ ตอนนี้แบตอยู่ที่ 98% นะนี่ 98% แล้วอันนี้ก็คือโหลดบ้านโหลดบ้านยังไม่ได้มีใครใช้ไฟอะไรนะครับ ก็อันนี้มาเช็คที่ battery นะ เช็คที่ battery กัน battery ก็ 98.9 เห็นไหมตรงตามอันนี้นะ แต่อันนี้มันไม่มีจุด 9 ข้างหลังนะครับ มันก็เลยเห็นแค่ 98 นะ ก็รออีกแป๊บหนึ่งก็ 99%แล้ว แบตจะเต็มเลยแล้ว อันนี้ 10 กิโลวัตต์นะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็อุดกันจิ้งจกเรียบร้อยแล้วนะ ปิดท้าย แล้วก็อันนี้เป็นท่อ AC นะ ไฟบ้านนะครับ ก็เลยใช้เป็น PVC นะ เพราะว่ามันไม่มีอันตรายอะไรเหมือนตัว DC นะครับ DC ก็มาตรฐานของการไฟฟ้าเลยนะ อันนี้จะต้องติดเป็นท่อ EMT หรือ IMC เท่านั้นนะ ถึงจะถูกมาตรฐานความปลอดภัยนะ ก็เดินด้วยท่อ IMC แล้วก็เป็นเฟกอ่อนกันน้ำนะครับ ตามจุดโค้ง พอเป็นเส้นตรงก็จะเป็นท่อ IMC เหมือนเดิมนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นตู้ combiner นะ ก็จะมีฟิวส์ย่อยนะครับ ฟิวส์25 แอมป์นะสองตัวนะ แล้วก็เป็นDC นะ ตัวนี้ DC 25 แอมป์แล้วก็ Surge Protective นะครับ ตัวนี้ก็กันฟ้าผ่าหรือกันโวลต์เกินนะ อันนี้ก็เป็นกันโวลต์เกินของไฟบ้าน ซึ่งก็คือพูดง่ายๆว่ามาจากอินเวอร์เตอร์นั่นแหละ อันนี้ก็เป็น RCBO ก็กันดูดนะครับ กันดูดในตัว อันนี้ก็จะเป็นไฟ solar in นะ อันนี้ solar out เอาไปหาตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็คือ save อินเวอร์เตอร์ก่อน อันนี้เข้า save ความปลอดภัยอินเวอร์เตอร์ก่อน แล้วก็อันนี้ค่อยออกไปหาอินเวอร์เตอร์นะ อันนี้ก็เป็นสายไฟบ้านเช่นกัน อันนี้ก็สายไฟบ้าน อันนี้เป็น DC DC เข้าตรงนี้แล้วก็มาเข้าตรงนี้ ตัวนี้ก็เป็นปลั๊กไฟบ้านลูกค้าเขาต้องการให้ไว้ตรงนี้ก็ไว้ชุดหนึ่งนะครับ เรียบร้อย แล้วก็หลอดไฟ ไฟคู่นะ สวิตช์คู่ติดสองที่นะ นี่ ติดเรียบร้อยนะ แล้วก็ที่จอดรถนะ ตรงนู้น
โอ้มันตัวเก่านี่ดิ
ติดเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งนะ ในบ้าน
โอ้เนี่ย
ครับเดี๋ยวถ่ายให้เสี่ยเขาดู <laughs> อ๋อตอนนี้ทางนี้เลยเนาะ พี่ครับขอโทษนะครับ ชื่อ เนี่ยครับ นี่ปลั๊กก็เสียบตู้เย็นเรียบร้อยนะ อันนี้เสียบตู้เย็นแล้วใช่ไหมครับพี่
ไม่หรอกเดี๋ยวต้องล้างต้องนั่นก่อน
อ๋อ ยังไม่ทำความสะอาดเนาะ
ใช้ได้แค่นั้นก็จบแล้ว
ครับ โอเคปลั๊ก test เรียบร้อยใช้งานได้นะ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ สวิตช์ไฟนะ สวิตช์ไฟก็เดินตรงนี้เรียบร้อย สวิตช์ไฟก็เป็น เปิดตรงนี้ ตรงนี้ นี่ ครับ แล้วก็ข้างหน้าเรียบร้อยครับผม เป็นอันเสร็จสิ้นระบบ โซลาร์เซลล์ ไฮบริดนะครับผม